นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สวัสดีท่านผู้มีความเจริญในธรรมะทุกท่านครับ จะอธิบายหลักสูตรการศึกษาพระอภิธรรม ของอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย ชั้นจุระ อภิธรรมิกตรี ว่าด้วยเรื่องจิตปรมัตถ์บ้างเจตสิกสังคหะ และรูป เหล่านี้บ้าง โดยเนื้อหาการศึกษาพระอภิธรรมของอภิธรรมโชติกะวิทยาลัย จุลตรี ส่วนมากนำเนื้อความมาจากพระคัมภีร์ธรรมสังคณี ซึ่งเป็นพระอภิธรรมคัมภีร์ที่หนึ่ง โดยพระคัมภีร์ธรรมสังคณีมีสี่การคือการที่หนึ่งคือ จิตตุปปาทกัน ว่าด้วยการเกิดของจิต และเจตสิกที่ปรุงแต่งจิต พร้อมกันไป 2รูปกัน แสดงสภาวะของรูป 3นิเขปกันและ4อัตถกถากัน เป็นการยกปรมัตถธรรมคือจิตเจตสิกรูปรวมถึงนิพพาน แสดงเป็น3บทบ้าง2บทบ้างเรียกว่ามาติกา เป็นติกะมาติกาทุกะมาติกาตามลำดับไป ในที่นี้จะแสดง โดยการยก จิตตุปาทกัน ขึ้นมาเป็นตัวอย่าง ที่จะแสดงเนื้อหาของ จุลอภิธรรมิกตรี พระพุทธเจ้าทรงแสดงคัมภีร์ธรรมสังคณี การที่หนึ่งคือจิตตุปาทกัน ว่าด้วยการเกิดของจิต และเจตสิก โดยมีความหมายเบื้องต้นอย่างนี้ว่า คำว่าจิต ตามความรู้สึกของบุคคลทั่วไปคือคิดอารมณ์ หรือเรียกว่ารับอารมณ์อยู่เสมอ หรือกล่าวโดยสภาวะแต่ละ ขณะแต่ละขณะคือ บางครั้งมีรูปเป็นอารมณ์ บางครั้งมีเสียงเป็นอารมณ์ บางครั้งมีกลิ่นมีรสมีสัมผัสเป็นอารมณ์ บางครั้งมีธรรมารมณ์เป็นอารมณ์ ในขณะที่รับอารมณ์อยู่นั้น จิตเป็นประธานในการรับอารมณ์ และขณะนั้น มีสิ่งที่ปรุงแต่งจิตเรียกว่าเวทนาขันธ์บ้างสัญญาขันธ์บ้างสังขารขันธ์บ้าง หรือกล่าวโดยสภาวะที่ละเอียดคือมีผัสสะกระทบอารมณ์ มีเวทนาเสวยอารมณ์ มีสัญญาจำอารมณ์ มีเจตนามุ่งต่ออารมณ์นั้นๆจิตก็รับรู้อยู่ เหล่านี้เป็นต้น ทรงแสดง จิต โดย แบ่งออกเป็น3บทคือ 1. กุศลธรรมา จิตในฝ่ายกุศล 2. อกุศลธรรมา ในฝ่ายอกุศล 3. อัพยากตาธรรมา ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล เป็นวิบากคือผลของกุศลบ้างผลของอกุศลบ้าง เป็นกิริยา ตัวอย่างคือ ถ้ากล่าวถึงจิตที่เป็นกุศล ทรงแสดงว่า บางครั้งบุคคลจะรู้โดย การกระทำก่อนเรียกว่าบุญญกิริยาวัตถุ10บ้าง สุจริต10บ้าง คือ เข้าใจสภาวะของกุศล โดย ทาน การให้บ้าง โดยศีล การงดเว้นจากทุจริตบ้าง โดยภาวนากระทำจิตของตน ให้เป็นกุศลต่อเนื่องกันไป ให้ถึงความตั้งมั่นถึงความเห็นแจ้ง อัปปจายนะ มีความอ่อนน้อม เวยาวัจจะ ช่วยเหลือ ในกิจที่เป็นกุศลเป็นประโยชน์ ให้ทานแล้วปฏิทาน อุทิศ บุญ ผู้รู้ปัตตานุโมทนา เห็นดีด้วยกับบุญที่ผู้อื่นกระทำแล้วอุทิศมาให้ตน ผู้แสดงธรรมะก็มีเรียกว่าธรรมเทศนา ผู้ฟังเรียกว่าธรรมสวนะ และ ผู้เกิดปัญญารู้กรรมรู้ผลของกรรมเห็นอริยสัจสี่ เหล่านี้เป็นสภาวะของกุศล แต่ส่วนสภาวะจิต ที่เป็นนามธรรมอยู่ข้างในคือ นอกจากจะประกอบด้วยผัสสะ มีการกระทบอารมณ์ เวทนาเสวยอารมณ์สัญญาจำอารมณ์เจตนามุ่งต่ออารมณ์นั้น ด้วยจิต ถ้าเป็นผู้ฝึกจิต ฌานคือวิตกะวิจาระปีติสุขเอกคตา เพิ่มพูนขึ้นตั้งมั่น แนบแน่นในจิต เรียกว่าเจริญสมถกรรมฐาน ผู้ฝึกจิตอันยิ่งขึ้นไป คือ ด้วยองค์แห่งอินทรีย์อันมีสัทธินทรีย์วิริยินทรีย์สตินทรีย์สมาธินทรีย์ปัญญินทรีย์ เหล่านี้ สามารถเจริญยิ่งขึ้นในธรรมวินัยนี้ ด้วยกุศลเบื้องต้นคือศรัทธานำไปสู่ปัญญา และรวมถึงจะเข้าถึงปัญญาอันเป็นโลกุตระได้ มีมรรคซึ่งเปรียบเหมือน ยานพาหนะนำบุคคลไป สู่สุคติภูมิบ้างสู่นิพพานบ้าง ที่เป็น สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ มีพละ กุศลอันมีกำลังคือศรัทธาพละวิริยะพละสติพละสมาธิพละปัญญาพละ อิริพละโอตตัปปะพละ มีกุศลมูลคืออโลภะอโทสะอโมหะความไม่โลภความไม่โกรธความไม่หลง ประกอบด้วยมโนสุจริตคืออนัพิชาไม่เพ่งเล็งอยากได้ อัพยาปาทะไม่พยาบาท สัมมาทิฏฐิ มีโลกปาละคุ้มครองคือมีใจหิริโอตตัปปะ ประกอบยุคลธรรมธรรมที่เป็นคู่ อันมีปัสสัทธิ ลหุตามุทุตากัมมจตาปาคุจตาอุชุกตา ทั้งนามกายและจิต เป็นเหตุให้มีความสงบความเบาความอ่อนความควรแก่การงาน ความคล่องแคล่วความซื่อตรง ของนามธรรม คือนามกายและจิตเหล่านี้ มีอุปการะธรรมธรรมที่มีอุปการะคือสติสัมปชัญญะ ประกอบด้วยกรรมฐานคือสมถกรรมฐานวิปัสสนากรรมฐาน และปักกหะอวิเขปะ มีวิริยะด้วยมีสมาธิด้วย รวมถึงนามธรรมอื่น ที่ไม่ได้กล่าว ในที่นี้ สภาวะของจิต เหล่านี้ จะเป็นเหตุให้ผู้ปฏิบัติเข้าถึงความเป็นมหากตะโลกุตระ มีความเจริญในธรรมวินัยนี้ได้ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงจิตตุปปาทกัณฑ์ โดยแบ่งออกเป็น3บทคือ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา กุศลธรรมา ธรรมที่ไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุข ได้แก่กุศลในภูมิสี่ คือ กุศลบางอย่างเป็นเหตุให้ผู้กระทำนั้น เกิดในกามสุคติภูมิ แม้ผู้นั้นจะอยู่ในภพภูมิใดๆก็ตาม ถือเอาเหตุว่าถ้ามีกามาวจรกุศลนี้แล้ว แล้วกุศลนี้ส่งผลในภพชาติต่อไป จะได้เกิดในกามสุคติภูมิ ทำนองเดียวกัน รูปาวจรกุศล ภพชาติหน้าจะได้เกิดในพรหมโลกเป็นรูปประพรหม อรูปาวจรกุศล จะได้เกิดในพรหมโลกเป็นอรูปประพรหม และโลกุตระกุศล เป็นเหตุให้ข้ามพ้นจากกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิ โดยในเบื้องต้นเป็นเหตุให้พ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ก่อน และภพชาติในสุคติก็สั้นลง จนถึงนิพพานในที่สุด เหล่านี้เป็นไปด้วยสภาวะของจิต และธรรมที่เกิดพร้อมกันเรียกว่าเจตสิก ที่ได้รับการฝึก แล้วทั้งสิ้น ทุติยบทอกุศลธรรมา สภาวธรรมที่มีโทษให้ผลเป็นความทุกข์ โดยมีอกุศลจิตที่ประกอบด้วยความโลภ ก็ตาม ประกอบด้วยความโกรธก็ตามประกอบด้วยความหลงก็ตาม แล้วกระทำทุจริตต่างๆด้วยกายบ้างด้วยวาจาบ้างด้วยใจบ้าง จะเป็นเหตุแห่งอบายภูมิในภพชาติต่อไป บทที่3คืออัพยากตาธรรมา สภาวธรรมที่ไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศล โดยเป็นวิบาก ผลของกุศลก่อน ตรงตามกุศลนั้นๆคือ กุศลที่เป็นกามาวจระ ก็ให้ วิบาก ที่เป็นความสุขในกามภูมิ กุศลที่เป็นรูปาวจระ ก็ให้วิบากความสุข ในรูปภูมิ กุศลที่เป็นอรูปาวจระ ก็ให้วิบากความสุข ในอรูปภูมิ และกุศลที่เป็นโลกุตระ ก็ให้วิบากติดต่อกันกับตน ให้สงบจากกิเลส ลำดับต่อไปคือ วิบากของอกุศล เป็นเหตุให้ ผู้ที่เคยทำอกุศลในกาลก่อนนั้นประสบความทุกข์และเกิดในอบายภูมิ สุดท้ายคือกิริยาจิต ไม่ใช่กุศลด้วยไม่ใช่อกุศลด้วยไม่ใช่วิบากผลของกรรมด้วยแต่เป็นกิริยา ในการหน่วงรับอารมณ์บ้าง และเป็นจิตของพระอรหันต์ ผู้ปราศจากกิเลสแล้ว ยังคงอยู่ในโสภณะคือความดี หรือกล่าวโดยเหตุการณ์ว่าแม้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ยังคง บำเพ็ญในทานศีลภาวนา ด้วยสภาวะคุณอันเป็นโลกุตระของตน นี้เป็น สภาวะจิตเจตสิก ที่ทรงแสดงในคัมภีร์ธรรมสังคณี ส่วนต่อมาประมาณปีพุทธศักราช 1000 พระอนุรุทธาจารย์ ได้ยกสภาวะ จิตเจตสิกเหล่านี้ มาเรียบเรียง เรียกว่าอภิธัมมัตถสังคหะ ให้ผู้ศึกษา สามารถศึกษาได้ง่ายขึ้นคือ ยกสภาวะของจิตขึ้นมาแสดงก่อน ต่อแต่นั้นก็ยกสภาวะของเจตสิกขึ้นมาแสดง และแสดงการประกอบกันได้ระหว่างจิตกับเจตสิกเจตสิกกับจิต และรวมถึงเจตสิกกับเจตสิก ต่อไปจะได้แสดง จิตปรมัตถ์ ตาม พระคัมภีร์อภิธัมมัตถสังคหะ ตามลำดับสืบไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ขอให้มีความแจ่มแจ้งในพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเร็วพลันเทอญ